สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับวันนี้พบกับรายการ NLS Journey นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะฮะมาแปลกหน่อยนะฮะก็ตอนนี้นะฮะสถานการณ์น้ำท่วมนะครับผมก็บ้านผมก็น้ำท่วมนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะทำภารกิจเพื่อน้องส้วมนะฮะ <laughs> ก็คือภารกิจจ่ายค่างวดให้น้องส้วมนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ต้อง พายเรือออกไปนะครับผมก็รถก็ผ่านไม่ได้ครับผมแล้วก็น้องส้วมของผมนะครับก็เอาไว้ฝากไว้บ้านคนอื่นก่อนนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าผมคิดถึงมากนะครับผมนี่ชนไปแล้วหนึ่งทีดู นี่ครับผมก็ <laughs> อันนี้คือพ่อผมนะครับนี่พ่อผมแม่ นี่ครับผมก็ท่วมนะฮะท่วมจนถึง ยัน เอวเลยครับเนี่ยผมน้องหมา <laughs> น้องหมาสู้ชีวิต <laughs> นะครับผมโอเคก็ในคลิปนี้นะครับผมอัดไว้ ก่อนวันที่8นะผมซึ่งวันที่8วันที่9วันที่10 11นี้นะครับผมมีแผนว่าผมจะไปจังหวัดตากนะครับไปทริปนะครับผมก็กะว่าจะถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับแต่ว่าไปไม่ได้นะครับผมเนื่องจากน้ำท่วมผมก็เลยยกเลิกแล้วก็เลื่อนไปก่อนนะครับผมก็กะว่าจะไป4จังหวัดครับผมก็มีนครสวรรค์กำแพงเพชรตากสุโขทัยครับผมเดี๋ยวรอไว้เลื่อนนะครับผม นี่ผมแล้วก็มาถึงแล้วครับผม ก็ตรงนี้นะครับผมอยู่ตอนนี้ผมอยู่ ที่ลพบุรีครับผมอำเภอบ้านหมี่นะครับ ตอนนี้บ้านหมี่น้ำท่วมนะครับผมนี่ ครับ นี่ครับผมก็แบกจักรยานมา <laughs> นะครับผมนี่เอาไว้ใช้ปั่นไปทำงานนะครับผมแล้วก็ต้องลุยน้ำออกมาทำงานนะครับแล้วก็ปั่นจักรยานเป็นหน้าซอยอีกทีนะครับนี่จักรยานสีแดง นี่จักรยานสีแดงนะครับเหมือนซีเสกโลโซเขาเคยแต่งไว้ นี่ผมนี่โอ้โหนี่ครับดูน้ำดิ นะครับ นี่ผมเราก็จอดไว้ตรงนี้ครับโอ้โหรถจอดฝากไว้เยอะมากครับผมแต่ผมไม่กล้าให้น้องส้วมมาจอดแบบนี้เลยกลัวว่าคนจะมา ลักพวกของแต่งนะครับผมก็เลยจอดที่บ้านของคนรู้จักของพ่อนะผมนี่ ครับผมนี่รถสองจังหวะด้วย ก็มีด้วยครับผมนี่รถแรงรถแรง โอเคเราก็จะเดินทางไปกดตังก่อนนะครับ นี่โดยเรานะครับจะขี่น้องคลิกนะครับนี่ น้องคลิกสู้ชีวิตสุดแรงคันนี้นะครับผมโอเค เราเดินทางไปแล้วแล้วก็มีพ่อผมนะฮะคอยซ้อนด้วยครับนี่ผมก็จะขี่คลิกนะครับลุยน้ำครับผมมาดูกันว่าคลิกนะครับ คลิกนั้นจะทนได้แค่ไหนนะครับนี่โอ้โหนี่ครับผมอันนี้คือวัดบ้านทรายนะครับนี่วัดบ้านทรายนะฮะก็น้ำท่วมนะครับนี่โอ้โหบอกเลยว่าขาไปนะครับผมคือแบบลุยได้สบายครับผมเรารอดูขากลับเลยฮะ <laughs> นะครับผมนี่โอ้โหนี่คือแบบน้ำคือแบบท่วมแบบครึ่งล้อนะผมนี่ โอ้ดู คือแบบโอ้โหคือแบบข้อมือผมแบบเก่งหนักมากครับผมนี่ <laughs> ผมว่าผมกลัวว่ามันจะดับจังแต่ก็ขาไปนะครับ รอดนะผมไม่ดับครับผมนี่ผมก็รอดนะครับมาดูขากลับนะครับว่าจะรอดไหมนะครับผมนี่ก็โอ้โหมีรถจอด จอดริมทางเพียบเลยครับผมนี่ชาวบ้านก็ ใช้ชีวิตกันค่อนข้างลำบากครับผมก็ต้องลุยน้ำเอารถมาจอดไว้ในที่ที่มันไม่มีน้ำที่ว่าปลอดภัยนะผม เนี่ยผมก็เนี่ย คือแบบ ท่วมแทบทุกซอยนะครับที่ว่าผมอยู่นะผมนี่วัดบ้านทรายครับ โอเคเราเดินทางกันไปต่อนะครับผมก็จะไปส่งพ่อนะครับก็พ่อผมก็จะไปรับพวกถุงยังชีพนะครับผม ก็ไปส่งเอกสารนะครับผมก็ไปส่งพ่อก่อนเดี๋ยวผมจะไปทำธุระของผมนะครับ นี่เราก็ส่งพ่อตรงนี้ก่อน เนี่ยผมนี่ก็เป็นศูนย์แบบ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับผมเราก็ส่งพ่อไว้ตรงนี้ก่อน โอเคแล้วจากนั้นเราก็เดินทางไปต่อครับ ก็เนี่ยครับ ผมก็จะให้ดูโรงเรียนนะผมเป็นโรงเรียนชื่อว่าโรงเรียนอะไรนะ โรงเรียนสุเทพวิทยาลัยนะผมอยู่ในอำเภอบ้านหมี่นะผมบอกเลยว่าท่วมทั้งโรงเรียนนะครับผมนี่เด็กๆก็น่าจะหยุดเรียนกันนะครับก็ เด็กๆเรียนมันได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าน้ำท่วมดูดิโอ้โหเห็นไหมครับเนี่ย ครับผมก็น้ำท่วมหนักอยู่นะครับก็เป็นผลพวงมาจากพายุโนรูนะครับโนรูโตะเปล่าโนรูโตะมาปะเนี่ย <laughs> โนรูโตะเป็นเหตุครับผมนี่ พายุนินจาจอบคาถา <laughs> เนี่ยผมนี่ก็เรามาถึงแยกบ้านหมี่นะครับ นี่ ครับผมก็ดูน้ำในแม่น้ำนะครับนี่ก็ฝั่งขวานะครับก็ น้ำก็ขึ้นแล้วนะครับแล้วก็เกินล้นตลิ่งมาแล้วนะครับผมแต่ว่าน้ำฝั่งซ้ายก็ยังปกติอยู่นะครับ มันจะเป็นเฉพาะฝั่งขวานะครับผมที่ว่าน้ำล้นมานะครับก็เลยทำให้น้ำท่วมนะครับผมนี่ นะครับ นี่คือแยกบ้านกล้วยนะครับผมวัดบ้านกล้วยวัดบ้านทรายนะครับผมเนี่ย นี่ครับผมนี่ โอเค นี่ครับผมก็ซิ่งมาด้วยความเร็ว คุณซิ่งมาด้วยความเร็วมากกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมไม่แปลกใจเลยสักนิด ที่หำมันและ อะไรนะที่หำอันรีบเล็กคุณจะไปกองกิ้งอยู่ตรงนั้นเนี่ยผมเนี่ยก็เป็นร้านเคฟนะฮะที่ว่าผมเคยถ่ายไปบอกเลยว่าเคฟอร่อยมากครับผมแต่ว่าตอนนี้ ยังไม่เปิดนะผมเขาก็จะเปิดตอนช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับผม นี่ผมก็จะไปกดตังค์นะฮะขับรถแบบชิวๆนะครับเนี่ย ชิวๆเลยนะครับผมเนี่ย นะครับนี่ก็ในอำเภอ อันนี้คือตัวอำเภอบ้านหมี่นะครับ ผมก็จะไปกดที่ธนาคารออมสินนะผม นี่เลยผมก็ขอกดตังค์สักแป๊บหนึ่งนะครับผมนี่ นะครับกดตังค์เอาไว้จ่ายค่างวดให้น้องส้วม คลิกคันแรงคันนี้พาเราถึงมาถึงจนได้นะผมเนี่ย โอเคมาดูสภาพกันหน่อยสิ แม่ขอบล้อนี่คือเท่จริงๆแม่โคตรเท่เลยโอเคเดี๋ยวผมขอกดตังค์ก่อนครับผมแล้วก็กดตังค์เสร็จแล้วนะฮะแล้วก็กำลังจะไปเซเว่นนะครับในการจ่ายค่างวดของน้องส้วมนะครับผม นี่ครับผม ทำเพื่อน้องส้วมภารกิจเพื่อน้องส้วมโอเคเดินทางไปต่อเลยครับ โอเคตอนนี้นะฮะอุ้ยเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างนะแต่ว่าผมไม่ซูมให้ดูนะครับผม <laughs> เป็นของดีแบบอาหารตาครับผมโอเคเรามาถึงเซเว่นแล้วเดี๋ยวผมขอทำชำระกิจสักแป๊บหนึ่งนะครับชำระเงินให้น้องส้วมนะฮะโอเคภารกิจพอน้องส้วมลุยน้ำออกมาจ่ายเงิน
2,000 years later.
โอเคทำภารกิจเสร็จแล้วครับผมต่อไปนะครับผมก็จะกลับบ้านนะผมแต่ก่อนกลับบ้านนะผมก็ไปรับพ่อก่อนนะครับพ่อผมรออยู่ฝั่งนี้ครับผมเนี่ย ครับผมก็รถมาจอดตรงริมถนนเพียบเลยครับเพราะว่าด้านในซอยนะครับน้ำท่วมนะครับผมคือแบบท่วมทุกซอยนะครับผมเนี่ยผมก็มารับพ่อผมก่อน โอเคขึ้นรถมาเลยพ่อ จ่ายค่าแก๊ปด้วยนะ <laughs> เก็บค่ามิเตอร์นะครับมิเตอร์แพง <laughs> โอเคเราไม่ใช่แท็กซี่ซะหน่อย นี่ครับผมแล้วก็เข้าบ้านกันนะฮะ นี่เข้าซอยนี้มาเลยนะครับ โอเค โอเคนะครับผมนี่ระหว่างนั้นนะครับผมก็ได้เจออะไรบางอย่างนี่ Forza Touring โอ้โหบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับผม Forza Touring คือแบบ ติดไฟสปอตไลท์ติด crash bar ติดกล่องพร้อมนะครับ พร้อมเดินทางเอ้ยลืมไปว่าไม่มีกล่องนี่ว่าเขาน่าจะถอดไว้นะครับผมแต่ว่ายังมีแบบ ถาดที่ไว้ยึดกล่องอยู่นะครับนี่ โอ้โหดีครับ Forza ลุย Forza ลุยแล้วตามเขาไป ตาม จี้ตามจี้ไปตามจี้ดูความหล่อของรถเขานะฮะนี่ โอเค นี่ครับผมเขาก็ มาหลบรถอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่ Forza โคตรเท่เลยคันสีแดง รถคันสีแดงครับสีแดงแรงฤทธิ์นี่ครับโอ้โหน้ำกระเซ็นแบบน้ำพุ่งเยอะมากโอเคครับเรามาดูสถานการณ์ข้างหน้านะครับว่ารอดไหมครับผม จะรอดกันไหมโอเค ลุย <laughs> นี่ครับผมโอ้โห คือแบบลุยมากครับผมนี่ <laughs> โอเคครับผมลุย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 ไปลุยไปอ้าว บัตรไหลไส้นะครับท่านผู้ชมฮะ <laughs> เครื่องดับนะครับท่านผู้ชมโอ้โห นึกว่าจะรอดซะแล้วเชียวนะครับผมไปยังหงลงยังแมว <laughs> ครับผมนี่ คือผมก็ต้องเข็นกลับนะครับผมก็ระหว่างนั้นนะครับผมก็พยายามจะสตาร์ทดูตั้งหลายทีนะครับ คือแบบมันก็ติดแหละแต่ก็พอลองบิดไปนะครับมันก็ดับนะผม แบบคือแบบมันก็สตาร์ทติดแหละแต่มันพอเวลาเราเร่งเครื่องนะครับมันก็ดับนะผม เนี่ยผมก็ให้พ่อนะครับทำให้เลย นี่ตั้งขาคู่เลยครับ นี่แล้วก็ใช้ เท้านะครับ กระทืบเข้าไปกระทืบนี่กระทืบเข้าไป นี่ผมนี่ก็เครื่องติดแล้วนะผมก็กะว่าผมจะขึ้นซ้อนแล้วนะ แต่หลังจากนั้นนะครับ เครื่องดับซะก่อนก็เลยต้องลงอีกครั้งหนึ่ง <laughs> นะครับผม พ่อผมว่า เราเข็นไปดีกว่านะครับพ่อโอเคนะครับผมก็เข็นไปนะฮะ <laughs> นี่ เข็นลุยน้ำนะครับผม นี่ครับ ก็ออโต้นะครับไม่แนะนำนะให้ลุยน้ำนะครับผมก็สายพานอาจจะรูดได้แล้วก็อาจจะทำให้ พวกเครื่องมันเสียหายได้นะครับผมก็หลีกเลี่ยงจะดีกว่านะครับผม
น้ำเข้า
นี่ครับ นี่ก็สตาร์ทติดแล้ว <laughs> โอเคเข็นไปดีกว่าจบสุดนะครับผมนี่เข็นไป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 แต่พอผมนะฮะ ไม่ลดละความพยายามนะครับผมก็จะสตาร์ทเครื่องให้ได้นะครับผมจะสุดท้ายนะครับเครื่องก็ดับเหมือนเดิม <laughs> นะครับผมนี่เพราะผมมีความพยายามมาก นี่น้องหมาเดินผ่านทำไมนะผมนี่ burn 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 ไปที burn ไปที burn ไปทีนะครับนี่ใส่ burn ใส่ burn สุดท้ายนะครับจบด้วยการเข็นนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม